สบายดีป้าลุงดูน้องหลีด
สบายดีป่ะลุง
มันแดด น้องเต้ามาแล้วพี่น้องป้าย่างป้าไปเอาดอกบัวป้า
ไปเต้าไปเอาดอกบัวไปเต้า
ป้าผูกหมูหอดผูกแล้วป้าย่างย่างย่างก่อนย่างก่อน
สบายดีป่ะลุง
ใช้เบาไหม
สบายดีป่ะลุง
โอ้แดดอะไร น้องน้องหลีเบาไหมดูเมื่อกี้บ่ได้ยิน
ขอทำลงมาก่อน
เอาเคี่ยวไว้ไว้ เอายังยังเบาบ่ได้ เอาเบา
สบายดีป่ะลุง
โอ้นางเต้ามาป่อนนะ
มาก่อนนะ
ป่อนแม่น้ำนะ นี่บ่านี่เนี่ยป่อนนะ สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่ะลุง
เบาไหมเอาไหม
ป่ะลุง
จ้าปะไปเอาดอกบัวปะ นางเต้ามาเลยพี่น้อง ไปไพ่ชิลงบ่านี่ใช่ว่าจะเอาดอกบัวให้แม่ สลาซิดและผู้หนึ่งผู้ใดผู้หนึ่ง ไปยัง ยังปะ ปะความหัวปะ
เรื่องกับลงเอากับลง
อืมไป น้องเตาพี่น้องมานำมานี่ น้องเตาบอกสบายดีปะลุงเรียบร้อย
อ่ะถูกต้องสบายบ่
อืมทำเก่งอีหลีทำนี่
อืม
มันอาจจะพาไปซื้อน้ำสมอยู่คันมา
ตาก็เอ้ยเจ้าก็เอ้ยไปละ
เล่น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  อ้ำอ้ำ
เอาเว้ย
เอาเฮียซ้ำ อืมตามันแดดปะเขาห่มเขาห่ม โอ้พาเด็กๆเขาดอกผ้ามาเดี๋ยวนี้นะ หลอดอะไรเดี๋ยวนี้ คุณเต้าหลอดหลอดโอ้ยเต้าสิได้หลอดได้บ่เต้านี่ อือหือทาแน่ทาแน่เต้าทาแน่ <laughs> ทาแน่กว่า สิหลอดอะไรอุ้มแน่ <laughs> เห็นอะไรเต้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยย่านเด้ หลอดดีกว่าเนาะ ป้าพี่น้องดอกบัวเขาคืองามแท้ อืม งามแท้
แต่ก็ขึ้นดอกอยู่นั่นนะ เอา
ป้าโถวังตกน้องเด้อ ไปสิลงบัดนี้เด้เอานี่เอา เอาสามสี่ดอกอันลิต
สี่ดอกมัน
เออมันมันตื่น
เอา
โอ้น้องน้องหลีกับน้องดาว เอ้ย น้องเดือนสิไปเอาแต่อย่าลงไปนะเขาได้เตาตกน้ำได้เตา
ลงได้เนาะ อยากจะลง
ป้าโถน้องหลีคือหาวเดี๋ยวนี้ฮะ
ตกเด้อ
อืม
โดนน้ำแล้วนะหลิตัว จอมึงลงน้ำบัด หัวไอ้สบาย
เพื่อจะเอาดอกไม้พี่น้องเบิ่งแหน่
ห้าบกะ
ดอกบัว
บกะลงเลยค่ะนาลีดอกเนี่ยมันสิฮะทำมันจะออก
อืม
ตะกี้ยังบ่ได้ดอก ปีนว่าเอาบ่ได้ซ้ำปีน
อ้าว ถือว่าเอาบ่ได้ซ้ำ เอาไม้เขี่ยเอาบ่ได้บ่นั่นน่ะแล้วบ่ถืออีหยังมา ไม้ขึ้นก็เขี่ยเอาเนาะ ป้าดอกบัวยังคืองามถ้างั้นเด้สมันบ่ตื่นบ่
ไป เอาไป
ทางผู้มันลงบ่บ่เลิกปานใดไปจ้ะ มันชายเตานี่ก็ไปไปย่างก่อน ไปทางใด
ไปเด้อ
ไป
ลงเลย
ย่างย่าง
ยังก่อนยังก่อนยังก่อน
มันชายเตานี่ก็ย่างมาน้ำเขามาลงไม้น้ำเขา ระวังล้มระวังล้ม
เตะสะดุด
ป้อนแน่
มาก่อนหน่อย
สิป้อนไผ อ้าขึ้นใจ
ก่อนหน่อยนะนุ
ฮะ อืม อืมผมป้อนขนม เอ้าเฮียซ้ำนั่นจะเผาแรงจ้ะ
ไม่ก็
มันคิดว่ามันบ่เลิกแล้วเออก็เอาด้วย กูไปทางเข้ากูละ กบใหญ่ว่ะ ป้ามาเบิ่งน้องบัวพี่น้อง
บ่ได้จ้ะ มันไม่มี แม่ฮักเสือกามก็บอกเขาจะเบิ่งเดิน
ฝุ่นน่ะ มันคือมืดๆแท้ล่ะ
นั่นแหละนะ
หืมเดี๋ยวพัก โอ้ยเอาไปได้ซ้ำ
ให้พวกแข็งมาอ่าน
เอาไปกินกับส้มตำด้วยเนาะเด็กๆตำมะฮุ่งเด้ จะบดซิดซ้ำเตาลง
เอาลงไป
เราไปงม
ลงหาเด้อลงไปเอาเด้อ มาลงหายลงเอาลูกเบือวิบลงเวอร์
เตาลงไปดอกบัวเตา ลอยต่ำๆเลย
มาสิจับ ลงไปลงนะหลีถือเสือให้ดอก
อืม เนี่ยลงไปเอาอาหารน่ะลิ มันเลิกอยู่
ถือเสือให้ดอก เขาลงทางบ่บีบ่ได้ลงนะมึง
นี่เพิ่นบ่มีหมู่
ก็บ่ลงได้หักลงน้ำบ่เป็น
เด้ทางผู้คือว่าจะ อาหารน่ะดอกน่ะคือว่า ทางไหนคือว่า
คือว่า ทางทางขุดและเค็มกว่าฮะ
ดอกบัวพี่น้อง
ปะ เมื่อเอาบ่ได้เลย
เอาบ่ได้ซ้ำ
อืม
หัดทุนพุ่นน่ะสูงแดง ไปย่างเมื่อเต้าปะ เบิดแล้ว เบิดแล้ว โอ้โห เพิ่นหัดทุนผู้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ธรรมดาเด้อ ใส่สูงหัดทุนผู้น้องเตาพี่น้อง แซ่บอยู่ขนมนะ
ยังแรงก็ใส่ชุดแบบนี้แหละไป
ไปออกให้งานบ่ อืมเต้าก็ไปของเขาเฮียนอยู่
ไปอยู่
คือพวกเขา เขาเลย ไผซ้อนมานี่
คู่นะ
โอ้ไป ไปไปลงน้ำแป้งน้ำกันเป็นหมู่ไปเล่นเล่นเล่นพูดนะพี่น้อง ฝุ่นนะ เขาจะเอาดอกบัว อืมปู เสียวยังไปต้มเนาะ หอยบ่
แม่ก็ยังเห็นนั่นเออ
อืม
โย่ แม่ฮักใคร
ฮะ ก็เอาลูกนะนี่เอานี่ก็เอา
ทำบ่ลงดีกว่า
ไม่ใช่ส่งข้าวสารคือนั่นนะ
เออเห็นแล้วดอกบัวนั่นคิดไป แม่นบ่ดอกบัวแม่น โอ้ย โอ้ย ไปซุกกูสิเอานี่ ไปดู
ผูเอาเอาเอาแทงตากันเอา
ไปซุกกูสิลง แม่แม่ได้ดอกไล่สิหลายนี่
ที่เขาขี้ไล่ขี้ไล่ อืม
เอาเดือน
มันอยู่ใกล้อัน
มันไปเต้า
อยู่เลิกพูดมันจะงาม
โอ้ย
ตาย้ำออกกันเต้า
ไข่จูบได้เนาะ จูบ
<laughs> มิ้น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 เปิดว่ะ
ไปถ่ายผมพี่แม่พี่ไม่ถ่ายผม
อืม จังหวะนี้น้องหลีกำลังจะเอาดอกบัวพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ นี่นะลงไปนี่นี่ลิฟ
แม่แม่แม่ เบิ่งก่อนนะนี่คือเสียอาจจะซาไปกันเลย
นี่มานี่มึงกะ
ว้ายมาตื่นมาตื่น เอาเบิ่งเลย
ต้องตกเดี๋ยวคิด
โอ้ย
เออเห็นแล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว เอ้ยจังหวะนี้ เออเละอีกเละอีกสองอันนะลิศเอาค่อยมาเอาไม้
สองสามเนี่ย
เอาเดือน
ถือเอา
สี่
เอาไม้เอาไม้เคลียร์เอาอีก โอเค
ไปทีก็ต้องกู้มึงบัดนี้ อยากเสีย กูไป
เอ้ยจังหน่อยเบิ่งน้องหลีดเอาดอกบัวก่อน
แม่ก็อีเดือนชวนเมื่อเลย
บอยถ่ายอยู่ห่ม อ้าโทน้องหลีด สายลุยไอ้สายบัวพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้ไปแล้วปะ แสบกรอบกรอบว้าจะได้แล้ว <laughs> จังหวะนี้โอ้ได้แล้วหนึ่งอัน สองอัน สามอันที่สามมาแล้ว
สี่อัน
อันนี้น้อยเอา ป้าวมาขึ้นมาขึ้นมาไปดิ
ไปเอาอีก
พอแล้วพอแล้ว นี่เรียบร้อยน้องหลีเห็น
ผู้ละดอกเด้อแม่
เออได้
ดอกน้อย ห้าดอกนี้มีหาคนห้าดอกน้อยรีดเอามาก่อนรีดรีดเอามาก่อนรีดเอามาดอกน้อยๆนั่น เออดอกในมือมึงจ้าเมื่อกี้
ไปกัน
แม่น้ำนะเดี๋ยวเขาผักหายเดี๋ยวแม่ เอาเลือกของมึงเดือน
แล้วของแม่ด้วยค่ะ
นี่ของแม่
อืม ไปเต้าขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อคืนเราเอาบ่ได้
เออที่จิ้มกับเลิกปานใดเนาะ
โอ้ยใครเนี่ย
บ่พอเปียก
เอาดอกบัว
ไปรอดฮะ
ได้ไม่ได้นะแม่
อืม
อย่าเอาของฉันนะ เขาเลย
คือเต้าอยากได้ป่ะ เออพ่ออยากได้มั้งคะ
มัน
โอ้โหนะ เฮ้ย ข้าวขาวพี่น้องน้องเตา รอดรอดเต้ารอด อืม รอดรอดเออรอดถั่วไป
อยากเล่นคือเขาจะค่ะเนาะ
นี่มันกระทินบ่ ที่มันเบิดหาวล่ะ ดอกไอ้พับยังนะพับดอกบัว ป้าเธอพี่น้อง ถือ อ่า โอ้โหสวยมากจ้า มาห้อมบ่
อืมตีมันผักพาไปกูก่อน
เต้าเอาบ่
บึ้งห้าไม่ห้าชีวิตจะมันเอา
อย่าเด็ดเด็ดทิ้งแม่จะเอามากินกับเพอ เนาะ เฮินนะ นางเดือนพับเอ็นบ่ อืมเพิ่นคอยพับ น้องเต้าเลยบ่ได้นะโม่ซับ เต้าน่ะเล่นรถเป็นยัง เนาะมาเล่นรถผู้เนาะ ป้าโชว์พุงเด้อบาทนี่เด้อโอ้โห
ตายตายตาย
รุ่นมเจ็ดพุ่นน่ะเสือ น้องเต้าได้เอาอยู่บ่ลำมัน
เนี่ยถ้าอยู่ในเฮือนสนามคือเต็มอึดอึดอึด
เอา อืมหลายคนอยู่
ได้เนี่ย เอาแต่ดอกมันให้ข่อย
หมูสนามด้วยค่ะ
อยากได้โอ้อยากได้กลับไปเอาเอง
อยากได้ดอกนั่นดอกนี่ขอไหว
มา มา ไป
อืม
ไม่ใช่เอามาให้ไม่เฒ่าอ่ะ กินไปแล้ว
<laughs>
อันใดก็กินเบิดเบิ้งกูสิเอาเงินเบิดมันคือเบิดไว้อยู่เถอะ
เอาเดือน
มันใช้ขนม
คอ
เอาขนมมาให้ไม่เฒ่ากิน ไม่ใช้ลูกไม่ใช้
โอ้ตก
เอาเดือนขับหนูก็ไม่เดือน
ฮะ
รีบตก
เอามาเอามาให้เฒ่า เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
อีเดือนมาขับหนูก็ไม่
<laughs>
โอ้
อืม
ยางกันน่ะ
มันจะอยากเอาใส่ตู้เย็นบอกเอามาให้แม่เฒ่ากินน้ำมาเนี่ย
เสือเสือ
เอามาให้แม่เฒ่าเลยเร็ว เร็ว
เออเอา
เร็ว
เพชร มาเพชรนี่ตัวใหญ่
เอาออกก็ไม่พูดว่าขาใส่เทียเทียงถึง
อืมเดี๋ยวพ่อมันจังจอย
ท่านบอกอันนี้มาเฮ็ดก็บ่ยังมันแรงก็บ่ยังมัน
อืม
เอามาค้อนทับลูก
ที่ที่
ฮ่าอีพ่อนะมาก
อืม
อีพ่อเท่น่ะ
เอาไปทับเอาไปทับ
ถ้าเสร็จ
ทุกคนไปเอาดอกไม้พี่น้อง
ได้
สุดท้ายนางคุณหลีดลงลุย
ตายเลย
ใช้คือเวทปีกลงเลย
จอนค่าสงเลย
โอ้ยบ่
โอ้ยเขาดึงอะไรดอกบัว
ไปเอาใหม่ปะสิไปเอาเอง
เออ
ไป
ไป
หยิบไปพาไปเอาเอามากินกับตำมะฮุง
แซ่บเลยกรอบกินเลยกรอบดีกรอบกรอบ
โอ้ย น้ำกดกดกด
โอ้ยเดือดเดือดเดือด
จะไปเอาอีกแหละ
ชูหาไปอะไปบ่เอา
อืม พอกระเทิน
เอาเบิด ลงเอาจะคน
ไป
อืม ไปเอาไปเอา
มันได้ดอกนั่นเลยดอกนี่
เอามาหลายเด้อเด้อมาให้แม่นำ
มันเลิกไงเดี๋ยวจะเอาอีหยังเกาะเอา
มันกันให้มีเนี่ยเกาะบ่
ลงเอาจากมันเถอะ
มันยังเลิกอยู่บ่
ตัวตุ้ยมันมันอันน่ะ
หาเอาเบิดเลย
มันบ่จะ
มันเอาเบิดแล้ว
โอ้ยมันบ่ได้กับสนาม
ไป
มันเลิก มันลงเลิกมันลงเลิก
บอกไว้
คุณชายเต่าเมื่อปลาเลยเด้อ
เพี้ยเพี้ยเหี่ยงอ่ะไม่เอา
โอ้เลิกกระโดด
เลิก
อืมงามเลิกเลิก เพิ่นสิเล่นอิหยังอะนะ อุ้ยต่อกันได้เซยมึงดู
มาก็ไม่ใจอย่างนี้นั่นแหละ
อืม
มึงก็ตัวเองไปผุนน้ำที่อยู่ที่เที่ยงเขาเลิกผุนว่ะ
น่ะ ทับแขนตัวเอง
อยู่โลดเดี๋ยวมัน กูสิไปผมไปเจ็บเขาไปเรื่องที่เออมันเข้าที่อยู่ที่เดียวให้
อุ้ยนั่นทับมือแล้วนั่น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 เจ็บบ่ อย่าเล่นมันเสี่ยงบักฮะมันสิทับมือบักฮะนะ
แล้วสั่งหาพ่อ
ไม่ผู้ได้ทับนะ เจ็บอยู่ บ่เจ็บนะเศร้าแล้วเนาะโอ้มันเศร้าแล้ว
โอ้ย
ตัวเองเฮ็ดเองใครอยู่ดอก
ตอนผักเราไปหาได้อยู่ใน
อย่าเล่นที่มันสิทับมืออีกนะ
ตอนผักก็ออกไปหาได้อยู่ในเรือ ตัวใหญ่ ออกก็บ่ได้
วันศุกร์
วันผักวันเสาร์
วันพักวันศุกร์วันเสาร์เหรอ
โอ้ปกติลาย
เตาเมื่อนำบ่
เอาปกติในอะไรวะ
เออปกตินะปกติ
เบิ่ง
คุณชายเต๋าพี่น้องหลายคนหลายคนอยากเห็นน้องเต๋า
เจ๊งหักเอาไว้จนเบิด
ถ่ายปลาลุงเบิง ยิ้มหวานดู
มึงจะใจ
ยิ้มอยู่ขนมนะ ยิ้มอยู่ อืม ทำเล่นคนเดียวนี่บ่ เออเล่นอีหยังบัดนี้เล่นรถบ่ ขนส่งไม้บ่ <laughs>
หาสิเดนะมา สิเดนำบึ้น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  บึ้น
โอ้ยงานเลยยังเหลืออยู่
บึ้นบึ้นบึ้น
อืม อ๋อ ชนขาพอแล้ว
มาเหลือน้ำสอง บูด
เออเออเออไม่สิทับไม่สิทับโอ้ย
โอ้เกือบ เกือบไปกันใส่นอนสิได้เกือบเกือบ
คืออันที่ตัดอีพออีกหล่อล้างเลยอีผีที่หรือจะรูดรูด
นี่บายบายดู บายบายอยากให้พอเรามาเล่นน้ำอีกยุ อยากให้มาเล่นน้ำยุ บายบายไปลุงดูบายบาย บายบาย
โอเคบายบายดอก
มื้อวันเสาร์แล้วเนาะเนาะ
ลาแล้วพี่น้องสบายดีป่าลุง
สบายดี
ลาอะไรไปน้องเลย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่
สวัสดีป่าลุง
เอาใหม่ดีๆ
สวัสดีป่าลุง
อ่าดีๆ
สวัสดีป่าลุง
บุรีน้ำบุรีน้ำ
อ่าพอดีน้ำ
สบายดีป่าลุง
เอาใหม่เอาใหม่งามๆโอ้ไหวสวยมากพอนี้กลมหัวนำ
สบายดีป่าลุง
<laughs> พอดาวเด้
สบายดีปะลุง
ดอกอันนี้อันนั้นจะเกินไปค่ะพี่น้อง เอาน้องเต้าเด้
แม่แม่ คุณนี่ได้เสร็จ
น้องเต้าเด้ น้องเต้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่คือพอดาวน่ะ อืมบ่เป็นดอก
ขอเบิ้งพ่อห้าสิบปันนะไป
ไปเมื่อปลาไหน
เบิ้งดูตีกันหนึ่งนะไปถึงทางล้างหูจัง
นี่มีดอกไม้นำ จับเบิ้ง อ่า
หน้ากูไหน
อ่าน้องเต๋าพี่น้อง
เอาไปทางก่อน
เอาดอกไม้ให้นำเอาอยู่ดอกไม้นี่ เออเอาเว้ย น้องเต๋า
ทรงผมใหม่
ผมมือมือวันเช้าหาปลาหลีฮะเด้อ
ตัวผมใหม่บึกว่าหันตัดน่ะ
ถ้าเอาไปหาเจ้าหา
ตัดเกียนกระโปะ เต้าได้ออกอีบ่ เป็นน้ำอยู่ เป็นน้ำอยู่บ่ ต้องสีเนี่ย ลาแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเป็นไงขอบใจปลาลุงขอบใจปลาลุงดู
ฮะ
เมื่อปลาเดี๋ยวเมื่อปลาเดี๋ยวไหน
มีอะไรพี่น้องเอ้ยบ้าง